สำหรับวันนี้มาดูบริการ ดี ดี เอ็น ดี ไอ ดี จากธนาคารออมสิน เพื่อเข้าถึงบริการดิจิทัลที่หลากหลาย จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะโดย NDID หรือ National Digital Identity คือการพิสูจน์และยืนยันตัวตนรูปแบบดิจิทัล โดยใช้เทคโนโลยีเปรียบเทียบใบหน้า หรือ Face Recognition เพื่อทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย โดยประโยชน์ของ NDID เพื่อลดความเสี่ยงในการปลอมแปลงตัวตน เพิ่มความสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลา สามารถเข้าถึงบริการที่หลากหลายในอนาคต โดยขั้นตอนการเปิดใช้บริการ NDID อันดับแรกคือ Dip Chip คือนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารออมสินทุกสาขา สอง Face Recognition คือการพิสูจน์และยืนยันตัวตน โดยวิธีดิจิทัล โดยใช้เทคโนโลยีเปรียบเทียบใบหน้า และ สาม NDID Service คือการเปิดบริการ NDID บน MyMo โดยการใช้บริการ NDID ของธนาคารออมสินนั้น จะต้องอัปเดต MyMo เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดก่อนทำรายการเท่านั้น สำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขบริการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล หรือ Digital ไอ ดี หรือบริการ NDID ผู้ใช้บริการจะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ คือ หนึ่ง เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย เป็นผู้สมัครใช้บริการ Mobile Banking หรือ MyMo มีอีเมลส่วนบุคคล ซึ่งเป็นอีเมลที่ถูกต้องและใช้งานณปัจจุบัน ไม่เป็นบุคคลในกลุ่มต้องสงสัยการทำธุรกรรมออนไลน์ ผ่านกระบวนการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี เค วาย ซี แบบ Facial Recognition ผ่านเครื่องซูโม่กับธนาคารออมสินสาขามาก่อน เช่น เปิดบัญชีเงินฝาก การเปิดบัญชีกองทุน หรือการเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนตัว ชื่อนามสกุลเบอร์มือถือเป็นต้น และลูกค้าต้องผ่านกระบวนการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี เค วาย ซี กับธนาคารออมสินสาขาที่กำหนด เนื่องจากอยู่ระหว่างการให้บริการภายใต้ Regulatory Sandbox ของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งกรณีลูกค้าใหม่และไม่มีบริการ Mobile Banking หรือ MyMo จะต้องติดต่อสาขาธนาคารออมสินเพื่อเปิดใช้บริการ Mobile Banking หรือ MyMo โดยเอกสารที่ลูกค้าต้องนำมาติดต่อเปิดใช้บริการ Mobile Banking MyMo ได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงแบบ Smart Card บัตรประจำตัวประชาชนที่มีสถานะปกติยังไม่หมดอายุและไม่ได้แจ้งสูญหาย สอง สำหรับผู้ถือบัตรเดบิตธนาคารออมสินสามารถสมัครใช้บริการ Mobile Banking หรือ MyMo ได้ด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน MyMo โดยการลงทะเบียนหรือ Register เพื่อขอใช้บริการ NDID ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสิน สามารถทำได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยต้องเคยผ่านกระบวนการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี เค วาย ซี กับธนาคารออมสินมาก่อน ส่วนการขอพิสูจน์และยืนยันตัวตน ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ของธนาคารออมสิน สามารถทำได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยลูกค้าสามารถลงทะเบียนเพื่อขอใช้บริการ NDID เพื่อขอใช้บริการ NDID กับธนาคารออมสินเรียบร้อยแล้ว โดยลูกค้าต้องเปิดใช้บริการ Mobile Banking หรือ MyMo เรียบร้อยแล้ว ส่วนค่าธรรมเนียมการบริการนั้น จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการลงทะเบียนและการใช้บริการขอพิสูจน์ และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล หรือ Digital ไอ ดี หรือบริการ NDID สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ